สวัสดีครับคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ปืนสุดเจ๋ง สาม ดี คือ craft ได้ด้วยเอาเอาง่ายๆโคตรเท่อะแล้วคือวันนี้ผมจะสอนลงถ้าใครลงไม่เป็นผมก็จะสอนลงนะครับแบบชิวๆเลยมาผมจะรีวิวให้ดูปืนในกล่องมีอะไรบ้างก็มีเยอะอยู่นะครับสำหรับคนที่อยากเอาไปเล่นแบบเอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้อ่าผมจะเอามาไม่กี่ปืนก่อนมันก็มีปืนแบบแรงๆอยู่นะก็ลูกพวกลูกซองเม็ดเดียวก็เหมือนเหมือนในคอมอ่ะจริงๆอันนี้คือโต๊ะ craft นะ craft พวกของแต่งราคาปืนอะไรอย่างนี้อ่าอันนี้คือไว้มันสำคัญนะครับไอ้สองอันเนี้ยสองอันนี้คือสำคัญสุดๆเลยสำหรับพวกของแต่งปืนแล้วก็อะไรอะไรอีกเดี๋ยวผมเอาก่อนผมลืมอ่ะผมหยิบมาละเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอ่ะสีสีสีเขียวเอาไว้ใส่กับแต่งปืนนะปืนอะไรก็ได้อ่ะอันนี้ผมแต่งให้ดูอันนี้มันแต่งได้แค่เลเซอร์ใช่ไหม scope ไม่มีอ่ะร้อยนัดสองร้อยนัดอ่ะอ่ะดูโคตรสวยอย่างเท่ดูดูดูไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยคนดูโอ้ยขอขออภัยคำหยาบด้วยนะครับโคตรเท่คนดูอ่ะเอาเดี๋ยวดูดูนะดูนะดูผมยิงหมูโอ้ยปืนไม่ปืนไม่แบบไม่ไม่ไม่ลั่นอ่ะเออคืออย่างอย่างเท่อะอ่ะอ่ะปืนนี้โคตรอ่ะผมว่ามันดีตรงนี้นะอ่ะเฮ้ยเอ้ยตกกระตุกกระตุกอ๋อนั่งนั่งมาตุกอ่ะอ่ะดูดูแค่นี้ก็สวยใช่ไหมปืนปืนเนี้ยอ่ะแล้วเราลองผมแต่งให้ดูผมแต่งให้ดูอ่ะแล้วก็แต่งไอไอไอของเนี้ยมันมันสามารถหาด้วยการขุดแร่นะครับมันหาได้นะในแต่เอาชีวิตรอดอะสำหรับคนที่เอาชีวิตรอดก็หาได้เหมือนกันอ่ะดูโอ้โหโคตรสวยคือ scope มันเหมือนมันไม่ไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่น่าเกลียดอะมันเป็นเป็นของ Minecraft เลยดูดิดูดูผมยิงวัวโอ้โหสองไม่แตกยิงหมาสองไม่แตกโอ้โหเอาสักเม็ดไหมอุ้ยไม่ใช่ดูดูโคตรเท่ใครอยากได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วถ้าแบบไม่อยากโหลดโหลดแบบไฟอ่ะผมมีวิธีนะครับเดี๋ยวผมจะสอนท้ายคลิปนะดูให้จบนะอ่ะแล้วพวกอันนี้คือกับระเบิดนะดูดูกับระเบิดคือแบบมันมันไม่ระเบิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคือมันเราต้องเราต้องไม่เหยียบอ่ะคือรุนแรงนะอันนี้ผมยิงนะยิงไม่ออกเอาเอาเอายิงออกละอ่าดูมันไม่ระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเราลองไปเหยียบดูอ่ะไม่ระเบิดเดี๋ยวผมเหยียบให้ดูเอ้ยเนี่ยเห็นไหมคือมันแบบมันมีเอฟเฟกต์คือควันแล้วก็คือเสียงแบบแต่มันรุนแรงนะแค่สองลูกก็ทำ damage ไปหมดละเลือดเราอะอ่ะเดี๋ยวผมโชว์อีกถอดเกราะก่อนเดินช้าว่ะอ่ะระเบิดน้อยหน่าผมโยนให้ดูอ่ะโคตรแรงอ่ะนัดเดียวอ่ะคือแบบกระเด็นอ่ะเหมือน creeper ระเบิดอ่ะเอาจริงแรงเท่า creeper อ่ะผมโยนขึ้นฟ้าดูอ่ะโอ้โหอย่างแรงอ่ะแล้วใครอยากได้นะผมผมแบบไม่ต้องไปโหลดไฟแล้วมันมันมันใช้ได้กับ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบจุดขึ้นไปเลยอะมันได้ตลอดอะแต่ต้องของแท้นะครับของแท้มันจะแบบไม่ไม่แบบไม่อะไรอะอืมผมโชว์อะไรอีกหน่อยหนึ่ง อ่าเดี๋ยวให้ดูของนะ ของก็มีแค่ไม่กี่อย่างเนี่ยอ่ะอันนี้คือแร่ที่เราหาได้ในธรรมชาตินะ เนี่ยเราต้องไปขุดเอาในพวกนี้ในถ้ำหรืออะไรอย่างงี้ แล้วก็ดินปืนอะไรอย่างงี้อีก ใช้แค่นี้ไม่กี่อย่าง ส่วนไข่ก็ไม่มีอะไรจะเพิ่มเติม แต่ผมเอา Warden มายิงก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมเอา Warden มายิง ปืนมันจะแรงไหมถ้ายิง Warden อ่ะ ดูดูดูยิงโชว์อ่ะ โอ้โห แบบ โอ้โห คือเอาไปสู้กับ Ender Dragon นี่คือไม่รอดอ่ะ เอาชีวิตรอดคือมันอ่ะคนดู ไปสำหรับมือถือนะ เดี๋ยวผมเล่นอะไรต่อดีกว่า พอละ เดี๋ยวไปสอนโหลดเลยดีกว่า ไปเลย แล้วมาถึงขั้นตอนการลงผมกดไม่ทันนะ อันนี้ผมแค่จะสอนนะ คือกดตรงลิงก์สีแดงอ่ะ ที่ลิงก์ใต้คลิปอ่ะ ผมจะส่งลงไว้ อ่ะ อันนี้มันสำหรับแบบคนที่ไว้แตกไฟแล้วคือแบบ คือเก่งเก่งเรื่องการแตกไฟนะ อันนี้คนรู้คนรู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวผมคัดลอกชื่อชื่อ อันนี้ชื่อมอดไปก่อน อ่ะ ก็คือถ้ากดตรงสีส้มแล้วกด มันจะให้กดตรงสคริปต์ข้างล่างนะไม่ต้องไปกดนะ กดข้างบนแทน กดตรงนี้ อ่ะ แล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ อ่า ให้เรารอรอเวลาจนมันครบอ่ะ อันนี้คือหนึ่งชั่วโมงโห อีกวิธีหนึ่งก็คือเราโหลดแอปของ Minecraft มาหรือว่าแอปของ mod ดี แอล อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เรากดเข้าไป แล้วก็กดค้นหา mod ที่เราจะลง ก็คือที่ผมคัดลอกไว้ อ่ะ คัดลอกปุ๊บ ไอ้เชี่ยไม่เจอแป๊บหนึ่ง ลบก่อน ลบให้มันเจออ่ะ ลบคือเหลือแค่อันนี้พอ อ่ะ เจอแล้วเรียบร้อยนี่ครับ mod แรกเลย แล้วเราก็โหลด แล้วก็ลงเข้าเกม แค่นี้เอง ได้ทุกเกมเลย ได้ทุก mod เลยจริงๆ แล้วจบคลิปแล้ว กดติดตามให้ผมด้วย อ๋อ บ๊ายบายครับคนดู ไว้เจอ mod ใครอยากขอ mod อะไรขอมาเลยนะ ไปแล้ว